สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามร้านทรัพย์โสภณทางช่อง TikTok และช่อง YouTube ช่อง Facebook นะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆนะครับ เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ สภาพเดิมไม่มีการเปิดซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ซื้อจากเรารับประกัน สอง เดือนเต็มหรือ หกสิบ วันนะครับ ส่วนภายในนะครับแน่นดีนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่เคยผ่าซ่อมนะฮะ แล้วก็จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทย ตัวนี้เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี ไอ ระบบ Direct Injection นะครับ เป็นปั๊ม Direct หัวฉีด Direct นะครับ น็อตฝาสูบไม่เคยเปิดตามที่นิ้วผมชี้นะฮะน็อตปั๊มไม่เคยเปิดนะครับ ตัวนี้การทำงานจะเหมือนระบบเดียวกับ อาร์ ที สิบสี่ แรงระบบ Direct Injection นะครับ จะประหยัดน้ำมัน ข้อดีของมันคือประหยัดน้ำมันนะครับ แต่แรงม้าอยู่ที่ สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันครับผม พร้อมใช้ไหมพร้อมซ่อมครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับ มีมัดจำปลายแล้วเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีมัดจำ สามพัน บาทนะครับ ตาไฟหน้าไม่แตกนะครับ ตำหนิมีคิ้วพลาสติกตรงนี้นะฮะ หัก ไม่เกี่ยวกับการใช้งานครับ เดี๋ยวมาเร่งพร้อมกันครับพร้อมใช้ไม่พร้อมซ่อมนะครับ อ่า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ครับผม Direct Injection ครับ ทรัพย์โสภณเจริญยนต์ สวัสดีครับ